เอ๋อ้าว เฮ้ย นี่มันก็6 โมงกว่าแล้ว ทำไมดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่หน้ามาอีกอะขี้เซาจริงๆเลยอะ อ้าวมิสเตอร์บี
อ้าวโต้งสบายดีไหมเช้าๆอย่างเนี้ยมาทานข้าวด้วยกันก่อนสิ
อืม จะดีเหรอ เฮ้ย
ดีสิ มิสเตอร์บีบอกว่าอาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้นะ
ใช่เพราะอาหารเช้าช่วยให้ร่างกายและสมองพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและยังช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วย อ้าวดวงอาทิตย์เขาอิ่มแล้วอ่ะพร้อมทำงานได้แล้วโต้งล่ะยังจะขันอยู่เปล่า
เฮ้ย ขันสิ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
ฮือฮาเก็บทุเรียนหมอนทองต้นเดียว 221 ลูกเกือบ 600 กิโลกรัม ด้านจังหวัดตราดเอาจริงกับผู้กระทำความผิดตามมาตรการป้องกันผลผลิตทุเรียนด้อยคุณภาพ ตราด FC เปิดตัวนักเตะสู้ศึกดิวิชั่น 2 วิเชียรประกาศขอกู้ศักดิ์ศรีตราด FC คืนมา ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com ฮือฮาเก็บทุเรียนหมอนทองต้นเดียว 221 ลูกเกือบ 600 กิโลกรัม ขณะที่ CP รับซื้อหมดทั้งสวน เจ้าของสวนเผยแต่ละปีขายได้กว่า 10 ล้านบาท ที่บ้านเลขที่ 121 บ้านคันนา หมู่ที่ 5 ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมืองจังหวัดตราด ของนายบรรจงบุญวาที อายุ 62 ปี เจ้าของสวนผลไม้แปลงสาธิตต้นแบบการปลูกทุเรียนของจังหวัดตราด ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดสนับสนุน ได้เชิญผู้สื่อข่าวและนายสกุลชาวนา นักวิชาการ สารสนเทศเชี่ยวชาญ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดให้เดินทางไปเป็นสักขีพยานในการตัดทุเรียนพันหมอนทอง เพื่อเก็บสถิติในปี 2559 เพื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาโดยการเก็บทุเรียนครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ระดับผู้บริหารในพื้นที่ภาคตะวันออกเข้ามารับซื้อทุเรียนในแผงทั้งหมดเพื่อนำไปขายต่อในประเทศจีนซึ่งในสวนนี้มีทุเรียนหนึ่งต้นที่มีอายุ 35 ปีที่ปีที่แล้วให้ผลผลิตมากถึง 224 ลูกและมีน้ำหนัก 2-3 กิโลกรัมต่อผลเก็บผลผลิตได้เฉพาะต้นนี้ต้นเดียวได้ทุเรียนกว่า 900 กิโลกรัมสามารถขายได้กว่า 100,000 บาทขณะที่ในปีนี้ซึ่งการเก็บครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ของ CP มาเก็บและจดบันทึกสถิติพร้อมสื่อมวลชนจำนวนกว่า 40 คนซึ่งต้องรอเวลานานเกือบ 1 ชั่วโมงจึงสามารถเก็บได้ทั้งหมดปรากฏว่าได้ทุเรียนหมอนทองจำนวน 221 ลูกมีน้ำหนักรวม 599 กิโลกรัมซึ่งขายได้ในราคากิโลกรัมละ 125 บาทและมีมูลค่า 74,000 บาทซึ่งต่ำกว่าปีที่ผ่านมาหลายร้อยกิโลกรัมนายบรรจงกล่าวว่าปีนี้ผลทุเรียนทั้งหมดไม่สามารถทำลายสถิติในปีที่แล้วได้เนื่องจากทุเรียนถูกพายุพัดจนใบร่วงแม้จะมีขนาดน้ำหนักต่อลูกมากกว่าแต่ความหนาแน่นยังน้อยกว่าปีที่ผ่านมาในช่วงต้นฤดูเกิดพายุพัด2ครั้งทำให้การเติบโตไม่ดีนักแต่ก็ถือว่าได้ผลดีทั้งนี้ทุเรียนทั้งหมดทางบริษัทในเครือ CP จะรับซื้อเพื่อส่งไปขายยังต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนและในส่วนของตนเองสามารถสร้างรายได้ปีละกว่า 10 ล้านบาทซึ่งทุเรียนของตำบลห้วงน้ำขาวจะเป็นทุเรียนรุ่นแรกๆที่สามารถนำออกไปจำหน่ายในตลาดได้ราคาซึ่งขนาดนี้อยู่ที่ 120-150 บาทแต่ราคาขายในตลาดทั่วไป 180 บาทต่อกิโลกรัม จังหวัดตราดเอาจริงกับผู้กระทำความผิดตามมาตรการป้องกันผลผลิตทุเรียนด้อยคุณภาพหลังตรวจยึดทุเรียนอ่อน 5 ตัน นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมคณะทำงานมาตรการป้องกันผลผลิตทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดจังหวัดตราดมีคณะทำงานจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเพื่อติดตามการดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินการตามมาตรการของทางจังหวัดของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งนี้ที่ประชุมในครั้งนี้ได้มีการหารือหลังช่วงเย็นวานนี้ได้มีการตรวจยึดทุเรียนพันหมอนทองด้อยคุณภาพกำลังจะถูกนำออกนอกพื้นที่จังหวัดตราดซึ่งหน่วยงานภาครัฐได้รับแจ้งจากเกษตรกรว่ามีผู้ประกอบการเข้ามาซื้อทุเรียนที่ยังไม่ได้อายุการตัดออกจำหน่ายจึงแจ้งให้ภาครัฐดำเนินการนำสู่การตรวจยึดทุเรียนด้อยคุณภาพน้ำหนักประมาณ 5 ตันมูลค่าทุเรียนกว่า 500,000 บาทซึ่งการตรวจคำนวณน้ำหนักเนื้อแห้งของทุเรียนพบว่ามีเปอร์เซ็นต์แป้งในเนื้อทุเรียนต่ำกว่าเกณฑ์ที่ทางกรมวิชาการเกษตรออกประกาศไว้คือทุเรียนพันหมอนทองจะต้องมีน้ำหนักเนื้อแห้งขั้นต่ำ 12% แต่จากการสุ่มตัวอย่างในทุเรียนที่ตรวจยึดพบว่าต่ำกว่าเกณฑ์ที่กรมวิชาการเกษตรคือมีค่าระหว่าง 22-24% ตราด FC เปิดตัวนักเตะสู้ศึกดิวิชั่น 2 วิเชียรประกาศขอกู้ศักดิ์ศรีตราด FC คืนมา เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 17 มีนาคม 2559 ที่หน้าอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดตราดสโมสรตราด FC จัดพิธีเปิดตัวนักเตะชุดสู้ศึกฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนภาคกลางโดยมีนักเตะทั้ง 28 คน สตาฟโค้ชคณะกรรมการสโมสรทั้งชุดเก่าและชุดใหม่ เจ้าหน้าที่ทีมร่วมพิธี นอกจากนี้ยังมีนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและนายวิเชียรทรัพย์เจริญ ประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด FC ร่วมกล่าวให้กำลังใจและเป็นเกียรติร่วมงานเปิดตัว ขณะที่มีแฟนบอลตราด FC กว่า 200 คนร่วมพิธีโดยก่อนพิธีเปิดบริเวณหน้าเวทีมีรถจอดขวางหน้าเวที1คัน ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ประกาศให้ขยับรถแต่ไม่สามารถติดต่อได้ทำให้นายวิเชียรทรัพย์เจริญพร้อมด้วยนักเตะที่กำลังรอเวลาเปิดตัวต้องช่วยการยกรถออกจากบริเวณหน้าเวทีท่ามกลางแฟนบอลและสื่อมวลชนที่หยิบกล้องขึ้นมาเก็บภาพ ภายในพิธีได้มีการฉาย VTR ความเป็นมาของตราด FC ตั้งแต่ปี 2012 จนถึงปี 2016 จากนั้นได้ทยอยเปิดตัวนักเตะทีละคนไปจนถึงชุดสตาฟโค้ชตราด FC พร้อมทั้งไหว้อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 เมื่อเปิดตัวเสร็จแล้วนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้กล่าวให้กำลังใจนักเตะและขอให้ทำหน้าที่ให้กับชาวตราดอย่างเต็มที่เพื่อชื่อเสียงของจังหวัดตราดจากนั้นได้ให้นายคราวุธหงวิเศษและนายคมสันพุทธโอวาทอดีตประธานสโมสรตราด FC กล่าวถึงการทำงานที่ผ่านมาทั้งอุปสรรคและความสำเร็จของตราด FC ที่ผ่านมาขณะที่นายวิเชียรทรัพย์เจริญกล่าวบนเวทีต่อหน้าแฟนบอลว่าปีนี้ตราด FC จะเรียกศักดิ์ศรีกลับคืนมาพร้อมทั้งขอให้นักเตะทุกคนสู้เพื่อชาวตราดสู้เพื่อจังหวัดตราดสู้เพื่อพ่อหลวงรัชกาลที่ 5 และเล่นฟุตบอลอย่างยุติธรรมไม่โกงและใสสะอาดพร้อมทั้งขอให้แฟนบอลช่วยกันตามเชียร์ในบ้านให้เต็มสนามเพราะปีนี้แข่งในบ้านเพียง 10 นัดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเตะให้สร้างผลงานให้ดีสำหรับโปรแกรมนัดแรกตราด FC จะเปิดบ้านพบกับฉะเชิงเทรา FC ในวันที่ 19 มีนาคม 2559 เวลา 17 นาฬิกาที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด
ก็ ลืมหมดแล้วครับ ก็ ตลอดเวลา4 ปีที่อยู่ที่นี่ก็ มีความสุขมากครับ ไม่รู้จะสรรหาคำพูดอะไรมาพูดเหมือนกัน แต่ก็ จะพยายามทำให้แฟนคลับทุกคนมีความสุขให้ท่านนายกมีความสุขครับ แล้วก็สัญญาแฟนคลับว่าพวกเราทุกคนจะทำผลงานให้ดีครับแล้วก็พาตราด FC ไปดิวิชั่น 1ให้ได้ครับ
รู้สึกว่าเวลาไปที่อื่นไม่อบอุ่นเหมือนที่อยู่ที่นี่ครับผมแต่ทุกๆครั้งที่กลับมาไม่ว่าจะไปที่ไหนก็เวลากลับมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึก อบอุ่นมากครับเหมือนครอบครัว อีกที่หนึ่งเลยครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับน้อง
แต่เมื่อโอกาสมันกลับมาแล้ว เราก็กับวิถีชีวิตฟุตบอลเนี่ย มันกลับมาเราก็ได้กลับมา รับใช้เสด็จพ่อ อีกครั้ง เพราะว่าผมก็ นับถือพ่อแล้วก็ นับถือท่าน เป็นลูกถือว่าเป็นลูกของพ่ออีกคนหนึ่งแต่ได้กลับมาครั้งนี้ก็ผมจะสัญญาว่าผมจะ ช่วยทีมตราด FC ให้ประสบความสำเร็จให้มากที่สุดครับผม
ขอบคุณครับไตรรงค์อาจารย์ครับ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดจัดหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำส่วนราชการออกให้บริการประชาชนตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่โรงเรียนบ้านปะอาหมู่ที่ 2 ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดมีส่วนราชการต่างๆออกให้บริการถึงในพื้นที่เพื่อช่วยลดรายจ่ายในการเดินทางเข้ารับบริการจากภาครัฐและแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรมสำหรับการจัดโครงการนี้ทางจังหวัดมุ่งที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในถึงพื้นที่โดยการนำบริการระดับจังหวัดและอำเภอลงมาให้บริการประชาชนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมทั้งเป็นการมอบนโยบายของภาครัฐที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาต่างๆมาชี้แจงให้กับประชาชนรวมทั้งมีการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว.
ออกหน่วยแพทย์ให้บริการประชาชนทั้งการตรวจสุขภาพและตรวจรักษาโรคสำหรับการจัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนพบความต้องการในการแก้ไขปัญหาของตำบลบ่อพลอยได้แก่ปัญหาสะพานข้ามคลองลือในหมู่ที่ 1ชำรุดซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดพร้อมที่จะสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการให้แต่ขอให้องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อพลอยจัดทำแผนงานส่งมายังองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเพื่อเข้าสู่แผนงานในปีงบประมาณถัดไปนอกจากนี้ยังพบปัญหาขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งซึ่งรถบรรทุกน้ำขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อพลอยมีเพียงคันเดียวไม่เพียงพอทางจังหวัดได้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14และหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดำเนินการสนับสนุนรถบรรทุกน้ำในการนำน้ำออกแจกจ่ายประชาชนเพื่อการอุปโภคบริโภค คณะกรรมการตรวจคุณภาพทุเรียนจับพ่อค้าตัดทุเรียนอ่อนขายตลาดเมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกาวันที่ 17 มีนาคม 2559 คณะกรรมการตรวจสอบคุณภาพทุเรียนระดับจังหวัดและระดับอำเภอของจังหวัดตราดนำโดยนายกฤษณะอยู่สุขนายอำเภอเขาสมิงพร้อมด้วยนายสุเมธตะเพียนทองปลัดอำเภอฝ่ายกิจการพิเศษอำเภอเขาสมิงนายทิตนันประเทืองคุณปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเขาสมิงนายวันชัยเจริญใจเกษตรอำเภอเขาสมิงนายโอภาสชอบรถหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดและเจ้าหน้าที่ประจำที่พักสายตรวจบ้านทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดร่วมสกัดจับรถบรรทุกทุเรียนอ่อนออกนอกจังหวัดตราดไว้ได้จำนวน3คันมาทำการสุ่มตรวจวัดเปอร์เซ็นต์แป้งของทุเรียนพันหมอนทองที่บรรทุกมาเต็มคันรถจำนวน5ตันมูลค่ากว่า 500,000 บาทหลังได้รับแจ้งความเคลื่อนไหวจากสายข่าวในพื้นที่ซึ่งจากการสุ่มตรวจเบื้องต้นพบว่าทุเรียนพันหมอนทองที่บรรทุกมาทั้ง3คันรถเป็นทุเรียนอ่อนที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่ 32% รวมกว่า2คันรถซึ่งการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์แป้งได้สูงสุด 26.2% และต่ำสุด 22.4% จึงได้ร่วมกันดำเนินการตรวจยึดทุเรียนจำนวนดังกล่าวพร้อมลงบันทึกการจับกุมไว้เป็นหลักฐานก่อนนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงเพื่อเก็บรักษาไว้เป็นหลักฐานการเอาผิดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าทุเรียนพันหมอนทองจำนวนดังกล่าวถูกตัดมาจากสวนทุเรียนของเกษตรกรรายใหญ่ในพื้นที่อำเภอเขาสมิงขณะที่พ่อค้าพร้อมด้วยกลุ่มคนงานที่เดินทางมารับซื้อนั้นเป็นของโรงรับซื้อรายใหญ่ในพื้นที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีโดยมารับซื้อในราคากิโลกรัมละ110 บาทก่อนจะมาถูกสุ่มตรวจจับกลุ่มดังกล่าว
ตราดรำลึก110 ปี จารึกแห่งความปลื้มปิติของชาวตราดและความเป็นชาติไทย ร่วมพิธีทำบุญเมือง พิธีบำเพ็ญกุศล และร่วมประกอบพิธีบวงสรวง พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สัมผัสบรรยากาศของการได้รับอิสรภาพ ด้วยพระอัจฉริยะของเสด็จพ่อร.5 สานต่อพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงภาคเพียรเพื่อความผาสุกของแผ่นดิน ผ่านการแสดงแสงสีเสียง เรืองระวี ความเพียรอันยิ่งใหญ่ รวมเป็นหนึ่งในงานตราดรำลึก ร่วมสำนึกในความเป็นไทย 23 ถึง 27 มีนาคม 2559 ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลาร้อยปีตราดรำลึก และสนามหลวงจังหวัดตราด